อ้าวสวัสดีครับนี่บ้านทรงไทยสวยๆเลยในเจ้าของพี่สาวสวยๆยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับหลังนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันหลังนี้ติดถนนลาดยางยาวๆเลยเห็นไหมฮะใครปิดนี่ถือว่าพลาดเลยมาเที่ยวกันไม่ได้มุ่งแต่ขายหรอกการขายเป็นสิ่งที่น่าเบื่ออะไรก็ขายแล้วก็ขายเรามาดูกันดีกว่าเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจไปเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ อ้าวนี่ติดถนนติดคลองด้วยเดี๋ยวเราไปดูที่มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันอ่าเราไปคุยกันไปชมกัน ต้องดูรถกันเดี๋ยวรถเฉี่ยว พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอยสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
จ้าวัฒนาเอี่ยมงามจ้า
พี่พี่ชื่อเล่นพอ
อัสโนจ้า
<laughs> อีกครั้งครับ
สโนจ้า
พี่สโหนแล้วกันเนาะ
จ้า
พี่สโหนนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยครับพี่
ตำบลวังยางจ้า
ตำบลวังยาง
จ้า
อำเภออะไรพี่
ศรีประจันจ้า
ตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
จ้า
อ๋อนี่นี่พี่นี่เป็นคนสุพรรณโดยกำเนิดโดยแท้เลยปะ
จ้าโดยกำเนิดเลยจ้า
ผมฟังสำเนียงนี่ผมมาบ่อยสุพรรณผมเลยจับออกครับพี่
จ้า
อันนี้คือบ้านที่พี่จะขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ๊ะมันเนื้อที่เท่าไหร่ราคาอะไรยังไงพี่ขอดูคลองหน่อยได้ไหมพี่พี่สโหนครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
เราอยู่วังยางมันมันห่างจากอบตไกลไหมครับพี่
ไม่ไกลจ้ะประมาณสามสามกิโล
สามกิโลนะพี่พี่ระวังรถด้วยนะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้มันคลองอะไรครับพี่ครับ
ก็คลองส่งน้ำจ้ะ
คลองส่งน้ำทั่วไป
จ้ะ
มันมีชื่อไหมพี่
อืมเขาเรียกปากคลองตาลเตี้ยนจ้ะ
ฮะ
ปากคลองตาลเตี้ยน
ปากคลองตาลเสียน
ตาลเตี้ยน
อ๋อโอเคครับอันนั้นแหละครับพี่
ปาก จ้ะ
ผมกลัวจะพูดผิด
<laughs>
อ่าตรงไปไปไหนครับพี่ครับ
อันนี้ก็ไปวัดบันไดทองจ้ะ
วัดอะไรนะฮะ
วัดบันไดทอง
วัดบันไดทอง
จ้ะ
กี่กิโลครับพี่
วัดบันไดทองประมาณกิโลหนึ่งจ้ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดคนเขาอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเขาจับพิกัดว่าวัดบันไดทอง
ใช่จ้ะจับพิกัดวัดบันไดทองได้เลยจ้ะ
มันก็จะขึ้นเลย
ใช่จ้ะ
แล้วตรงนี้มันขึ้นถนนใหญ่ไกลไหมพี่
ขึ้นถนนใหญ่ก็ประมาณอีก ประมาณไปเนี่ยประมาณสามจากบ้านเนี้ยไปประมาณถนนใหญ่ประมาณสามกิโลกว่า
สามกิโลมันเป็นเส้นไหนพี่
ก็ไปสุพรรณอ่างทองจ้ะ
สุพรรณอ่างทองอ๋อไอ้เส้นที่ไปสุพรรณอ่างทองสี่เลนนะพี่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอ้พี่บ้านเรือนแถวนี้เยอะเลย
จ้ะเยอะหมู่บ้านเยอะจ้ะ
พี่ขายเพราะหนีน้ำท่วมใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ท่วมจ้ะ
เฮ้ย
น้ำไม่เคยท่วมจ้ะ
แถวนี้ไม่เคยท่วมเลยเหรอครับ
จ้ะไม่เคยท่วมห้าสี่ก็ไม่ท่วมจ้ะ
ห้าสี่ หกสี่แล้วครับ
ไม่เคยท่วมจ้ะ
อ๋อพี่รถมาพี่รถมาฮะ
จ้ะ
แถวนี้รถวิ่งกันเยอะไหมครับ
วิ่งทั้งวันนะจ้ะ
ทั้งวันเลยนะฮะผมมานี่ผมจะข้ามถนนขนาดถนนสองเลนเล็กๆนี่ผมยังต้องระวังเลยนะพี่นะ
จ้ะ
แล้วตรงนี้ไปไหนครับพี่ครับ
ตรงนี้ก็ออกศรีประจันจ้ะ
ศรีประจัน
จ้ะ
ไกลไหมเนี่ยจากไปนี่ไปศรีประจันนะครับพี่
ศรีประจันจากตรงนี้ก็ประมาณเก้ากิโล
เก้ากิโล
จ้ะ
ก็ขับรถก็สิบกว่านาที
จ้ะ
อ่าถึงแม้มันจะมีคลองอย่างนี้น้ำก็ไม่ท่วมใช่ไหมพี่
ไม่เคยท่วมจ้ะ
อ่าผมถามเพื่อป้องกันคนมาอยู่ที่เขากลัวน้ำท่วม
จ้ะไม่ท่วมจ้ะ
อันนี้ขอบเขตของพี่นี่กี่ไร่เนี่ยพี่ หมดเนี่ยของพี่พี่ขายนี่กี่ไร่
สองไร่หนึ่งงานจ้ะ
สองไร่หนึ่งงานโฉนดคุดแดงเลย
พุดแดงจ้ะ
พี่แล้วเบอร์ใครครับเนี่ย
เบอร์ฉันเองจ้ะ
พี่พี่ของพี่สโหนเบอร์อะไรครับเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งห้าสองสี่สี่ห้าห้าจ้ะ
ครับ อ๋ออันนี้ที่พี่ขายบ้านนี่ใครสนใจก็โทรหาพี่ได้เลย
ได้เลยจ้ะ
อ่ะพี่บอกขายมานานยัง
ไม่นานหรอกจ้ะ
เพิ่งเพิ่งไม่นาน
จ้ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาเดินชมนิดนึงหน้ากว้างนี่ก็ตกยี่สิบกว่าเมตรแหละที่พี่พี่เป็นรั้วนี่หมดเลยใช่ไหมล่ะ
จ้ะ ใช่จ้ะที่เป็นรั้วนี่หมดเลยจ้ะ
อ่ะ พี่พี่พาข้างในดีกว่าอ่าข้างในเลยเนาะง่ายๆเลยพี่
เอาข้างในเลยเนาะ จ้ะ
ระหว่างเดินไปเราก็คุยกันไปพี่
จ้าจ้าได้
สองไร่หนึ่งงานเนี่ยพื้นที่ข้างหลังนี่เป็นสวนอะไรพี่
สวนมะกรูดจ้ะ
สวนมะกรูดเดี๋ยวพี่พาเดินชมได้ด้วยใช่ไหม
ได้จ้ะได้จ้ะ
ผมถามคำถามนิดนึงนะพี่นะถ้าเกิดคำถามอะไรที่ผมถามไม่ไม่ถูกต้องผมขอประทานอภัยพี่แล้วก็พี่สามารถไม่ตอบได้นะ
จ้า
พี่ขายทำไมครับ
ก็ เรามีภาระเยอะค่ะต้องต้องขาย
มีภาระแล้วกันเนาะ
<laughs> จ้า
อ้าวกว้างๆแค่นี้พอผมจะไม่เจาะลึกให้เกียรติพี่ก็คือเรามีภาระเราถึงต้องขาย
จ้า ใช่จ้ะ
บ้านนี้สร้างกี่ปีครับพี่ครับ
สิบปีจ้ะ
สิบปี ข้างละข้างล่างนี่มีกี่ห้องพี่
ข้างล่างก็ถ้าเป็นห้องนอนก็ห้องเดียวค่ะห้องครัวห้องหนึ่งห้องน้ำห้องหนึ่ง
ห้อง ไหนไหนห้องนอนพี่
อันนี้ห้องนอนค่ะนอนแฟน <laughs> ใช่
อันนี้ห้องนอน แฟนพี่เนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
อ๋อคุยกันแล้วครับคุยแล้วในห้องน้ำครับพี่
<laughs> ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังห้องนอน
จ้ะ
แล้วอันไหนห้องห้องครัวพี่
ห้องครัวก็ติดกับห้องน้ำค่ะ
ทางนู้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นสไตล์ของใต้ถุนใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
ห้องโถงส่วนใหญ่
ใต้ถุนโล่ง
อ่าเขาเพื่อให้ลมมันพัดแล้วป้องกันน้ำท่วมแต่ของเราโชคดีที่น้ำมันไม่ท่วม
ใช่เย็น ใช่จ้ะ
แล้วข้างบนนี่มันมัน มันมีกี่ห้องพี่
มีสามห้องนอนจ้ะ
สามห้องนอน
จ้ะ
แล้วก็ห้องห้องโถงเหรอ
มีห้องโถงจ้ะห้องกว้าง
อ่ามันเป็นไม้อะไรพี่เนี่ยครับ
เป็นไม้สักทั้งหลังจ้ะ
ไม้สักข้างหลัง
จ้ะ
แล้วผมถามพี่เขาพี่ผู้ชายเนี่ยข้างล่างเป็นเป็นไม้อะไรพี่
ก็เขาเรียกว่าตะค่าโมงจ้ะกระดาน
มะค่าโมง
จ้ะ
อ่าเขาคนส่วนใหญ่จะรู้จักมะค่าโมงนะพี่นะ
ใช่จ้ะ
อ่า พี่สร้างปีสิบปีก็สร้างประมาณปีห้าสี่ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ่าทีนี้ผมขออนุญาตพี่พี่สโหนคือผมขออนุญาตไม่เข้าไปข้างในเหตุผลเพราะพี่มีการเก็บของ
จ้ะ
อ่าอยากให้คนที่มาชมเนี่ยเข้ามาเอง
ใช่จ้ะ
ผมเป็นการรักษาความปลอดภัยให้พี่ด้วยถึงแม้เราขายก็จริงนะพี่เนาะอยากให้คนที่ชอบเนี่ยมาดูเองดีกว่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วก็มีเนี่ยศาลพระภูมิอ่านี่ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็มีโรงจอดรถข้างหน้าผมจะให้ดูแค่กว้างๆเพื่อให้เกียรติพี่ อ่า พี่ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเหรอครับ
<laughs> ลูกสาวชอบ
โอ้นี่นี่ลูกสาว
<laughs>
<laughs> อ้าวอ้าวข้างล่างก็เป็นห้องโถง
ใช่จ้ะ
อ่าไปครับพี่ ข้างล่างนี่พี่ปูกระเบื้องเนาะ
จ้ะปูกระเบื้องหมดจ้ะ
อ่า ครับข้างบนก็เป็นเป็นไม้ไม้กระดาน
จ้ะ
พี่สร้างตอนนั้นเนี่ยปีสิบปีนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็หลายหลายอยู่
สักประมาณได้ไหม สองสามล้านได้ไหม
ตั้งสามสามล้านฝ่า
เนี่ยนะ
จ้ะ
แพงเพราะอะไรเป็นไม้เหรอพี่
เป็นไม้จ้ะไม้สักและไม้สักตอนนี้แพงมาก
อ่าฝานี่เป็นไม้สักนะครับอ่า
จ้ะกูในกูนอก
เขาเรียกทรงอะไรครับพี่
อันนี้เขาเรียกทรงอะไรวะ
ทรงไทยได้ไหมไทยประยุกต์ได้ไหม
มันไทยไทยประยุกต์อ่ะ
อ่าเรียกไทยประยุกต์แล้วกัน
ใช่อ่ะ
พี่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะรบกวนพี่พาดูสวนพี่พี่พี่พาไปตรงศาลพระภูมิหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้
ผมอยากให้พี่อ่าได้เห็นด้านข้างหน้านะครับ ผมยังไม่ได้ถามราคาพี่สโหนเลยขายเท่าไหร่พี่
ก็ขายสี่ล้านเก้าจ้ะ
สี่ล้านเก้า
ค่ะ
เอาตอนแรกสมัยก่อนพี่บอกขายเท่าไหร่
ห้าล้านห้าค่ะตอนแรก
ห้าล้านห้าเอาแล้วทำไมลดล่ะครับพี่
ใช่ค่ะ
อยากขายไวๆ
อยากขายให้ไวหน่อย
อ่าราคานี่เป็นราคาพี่สโหนเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผมมาพี่ขายสามล้านแล้วผมมาบวกทำให้ราคาพี่สูงแล้วไปคนซื้อไปต่อพี่ไม่ใช่นะ อ่าราคาพี่สโหนเลยนะครับ ดุไหมพี่หมานี่
ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะ
ไม่เท่าไหร่นะครับ
จ้ะ
นี่ผมต้องการให้เห็นเห็นตรงนี้พี่ เขาเรียกอะไรนะ นอกชานเหรอเรียกอะไรนะ
เอ่อมุกจ้ะ
มุกใช่ไหมครับ
ค่ะมุก
อ่าเอาไว้นั่งเล่นอะไรต่างๆกันนะนะพี่นะ
จ้ะ มุกนั่งเล่น
อ่ารั้วนี่ข้างในนี่คือเป็นรั้วของเราเองหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะทำเองหมดเลย
อ่ะไปพี่สี่ล้านเก้ากับสองไร่หนึ่งงานโฉนดคุดแดงนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวพาอ่ะพี่พาเดินดูช่างข้างหลังนิดนึงนะครับ จากสุพรรณนี่กี่กิโลครับพี่
จากสุพรรณไปนี่ก็ ประมาณสิบ
สิบกว่ากิโล
สิบ ใช่อะ
อ่าสิบกว่ากิโลอันนี้มันมาได้หลายทางใช่ไหมพี่มาทางเลี่ยงเมืองวงแหวนก็ได้เนาะ
ใช่ทุกทางเลย ได้หมดเลยค่ะ
แล้วมาทางเส้นอ่างทองสุพรรณ
ใช่ได้หมด
แล้วก็ไปอะไรชัยนาท
จ้ะได้หมด
สามสี่ศูนย์นะนะพี่เนาะ
จ้ะ
อ่าไอ้เส้นที่มาจากอะไรนะเขาเรียกบางใหญ่บางบัวทองชัยอ่าสามสี่ศูนย์เนี่ยมันมาถึงเรากี่กิโลพี่รู้ไหมฮะ
มาถึงเราโหก็ไหลอยู่นะ สามสิบกว่ากิโลอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไอ้ขึ้นเส้นสี่เลนอะ
อ๋อสี่เลนตรงนี้เอง
สักกี่กิโล
สี่เลนตรงนี้เองประมาณเจ็ดแปดโลได้
เจ็ดกิโลแปดกิโลได้
เนี่ยตรงนี้เองใกล้
อ่าแสดงว่าเดินทางมาไม่ยากนะครับพี่
จ้ะใกล้มาก
อ่า แล้วพี่สโหนปกติทำงานอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ขายผักอยู่สี่มุมเมืองจ้ะ
สี่มุมเมืองใช่ไหมอ๋อเนี่ยพี่เป็นคนรักธรรมชาติมาก
ค่ะ
<laughs> เห็นผูกหมาไว้หมาดุเหรอพี่
ไม่หรอกค่ะกลัวออกถนน <laughs> ไม่
อ๋อเอาง่ายๆเลยพี่ไม่ได้กลัวไปกัดเขาแต่กลัวมันถูกรถชน
ใช่ค่ะกลัวกลัวกลัวถูกรถชน
อ่า อันนี้อยู่ในเขตเทศบาลหรืออบตพี่
เทศบาล
เทศบาลตำบลวังยางใช่ไหม
วังยางจ้ะ
อ่าข้างหลังเราเนี่ยพี่พี่ปลูกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มะกรูดจ้ะ
มะกรูดมะกรูดเก็บ
อันนี้มะกรูด
เก็บใบใช่ไหม
ใช่ค่ะเก็บใบเก็บลูกได้
เขามาเก็บแล้วเราเก็บให้เขา
ก็ก็ถ้าเราว่างเราก็เก็บไปขายเองได้มันได้ราคาหน่อย
ที่พี่อยู่อะไรสี่มุมเมือง
ใช่ค่ะ
ก็คือเก็บไปขายได้เลย
จ้ะ
อ๋อเขาขายเป็นโลใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะขายเป็นโล
แพงไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ถ้าเป็นใบนี่ก็โลละสี่สิบ
อ๋อ
ถ้าเราไปขายเองมันก็ได้ราคาหน่อย
ครับถ้าส่งเขาก็ไม่จะถูกอีกนิดเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
พี่เรามีเพื่อนบ้านเยอะเลยเหรอ
เยอะเนี่ยเยอะอยู่สบายขโมยไม่มีนะไม่เคยมีลักนะ
ไม่มีนะ
จ้ะไม่มีการลักกัน
อ๋อ พี่อยู่นี่มาตั้งแต่สร้างบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่แล้วผมขอถามอีกนิดนึงนอกจากว่าพี่สโหนบอกว่าน้ำไม่ท่วมแล้วเนี่ยเขาปลูกนาทำนากันเนี่ยเขาเผาไหมพี่
อ๋อเผาซังกันเหรอคะ
อ่า
บางคนก็เผาบางคนเขาก็ไม่เผานะ
เอาข้างที่เราเนี่ยเผาไหม
ข้างนี้เขาก็เผานะ
เผาแล้วมันจะรบกวนเราไหม
ไม่อะ มันก็ลมมันก็กระเจิดขึ้นคลอง
เผาเยอะไหมพี่
ไม่เยอะก็จะเขี่ย
เคลียร์ก่อน
ใช่เขี่ยก่อน
ไม่ใช่หรอกที่ผมถามเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาเขาเป็นโรคภูมิแพ้ไงพี่เขามาอยู่แล้วคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ
อืม ใช่ค่ะ อ๋อ
อ่า
ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่านี่บรรยากาศดีมาก
ให้เวลาไงก็ให้โทรคุยกับพี่พี่พาผมเดินข้างในนิดนึงฮะ
ใช่
พี่นี่ตอบตรงนะแต่บางคนเขาเขาก็จะตอบว่าไม่เผา
จ้ะ
พอไม่เผาเพื่ออะไรงั้นเดี๋ยวขายไม่ได้
<laughs> ไม่ ก็เดี๋ยวมาอยู่ก็หาว่าเราโกหก
คนสุพรรณพูดตรงครับ <laughs> ผมไม่ใช่คนสุพรรณหรอกแต่ผมมาสุพรรณจนกลายเป็นคนสุพรรณไปแล้ว
<laughs>
พี่คิดว่าพี่จะขายได้ไหม
ขายได้ค่ะ
พี่มั่นใจ
ค่ะ เพราะเพราะที่นี่ดีมากค่ะ
ครับ
เพราะอยู่มาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ
คือถ้าพูดตรงๆพี่ไม่มีความจำเป็นพี่ก็ไม่ขายหรอก
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าไม่มีความจำเป็นคือเราจะไม่อธิบายเจาะลึกแล้วกันรู้ว่ามีความจำเป็น
ใช่เป็นความจำเป็นต้องขาย
อ่าครับ พี่โตมาอยู่ที่ศรีประจันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อืมศรีประจันนี่ผมได้ข่าวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วได้ยินมาแล้วก็คือทำนาแห้วกันเหรอพี่
ใช่ค่ะ ตอน ตอนนี้ที่เขาก่อนทำข้าวก็ทำแห้วเหมือนกัน
นาแห้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ แถวนี้นี่ส่วนใหญ่ อยู่ไกลอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านแม่ขวัญจิตไหมฮะ
บ้านแม่ขวัญจิตอยู่ศรีประจันนะคะ
อยู่ใกล้กันไหม
ก็ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
สิบกว่ากิโลเนาะ
ใช่ สิบกว่ากิโลประมาณนั้น
อ่าวันนั้นผมขับส่วนใหญ่ผมจะขับผ่านบ้านหลายคนที่เป็นคนพอมีอายุหน่อยจะรู้จักแม่ขวัญจิตศรีประจัน่
ใช
ดังลำตัด โอ้สุดนู่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สุดนู่นเลยค่ะ
หน้ากว้างนี่น่าจะประมาณสักสามสิบกว่าเมตรนะน่าจะได้
จ้าน่าได้อะ เพราะที่
พี่ฮะ
ที่เยอะ
ที่มันที่มันยาว
ใช่ค่ะ
ผมถามเป็นความรู้อีกอันนึงพี่พี่เอาตะข่ายมากันเพื่อให้มันอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเขาจะลงมะละค่ะเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
แฟนก็เพาะเม็ดไปแล้วจะลงมะละ
ไม่ได้กันนกไม่ได้กันอะไรนะ
ไม่ได้กันอะไรเลยค่ะ
ครับให้มาละมาเลื้อย
ใช่ค่ะเนี่ยทำ ทำ
อ๋อ
ทำสวนมะละ
เป็นความรู้เราคุยกันไปอะไรต่างๆ
จ้า
พื้นที่บ้านมันไม่มีอะไรหรอกมันก็ปลูกที่ถมแล้วเนี่ยอยู่ในพื้นที่ประมาณสองงานอ่า
จ้า
สามข้างบนมีสามห้องนอน
จ้า สามห้องนอน
ข้างล่างอ่ามีห้องหนึ่งห้องโถงข้างล่างเนี่ยมีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ
จ้า จ้า
หนึ่งห้องนอน
ใช่ค่ะ
อ่ามีแค่นั้นเองเป็นสร้างมาประมาณสิบกว่าปีสร้างตอนนั้นก็ประมาณสามล้านกว่าบาทเพราะเป็นเอ่อไม้สัก ไม้มะค่าโมงอ่า มองตรงนี้เห็นวัดบันไดทองไหมพี่
ไม่เห็นหรอกค่ะ บางต้นไม้
ทำไมมันบังเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ย
พี่ทุกบ้านนี่มีคนอยู่ใช่ไหม
มีคนอยู่ค่ะ
อ่าไม่ใช่หรอกที่ผมถามไว้อะ
มีคนอยู่ทุกบ้านเลย
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเออมันกลายเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ไงเดี๋ยว
มีจ้ะ
คนมาอยู่เนี่ยเขากลัวไม่กี่อย่างหรอกพี่กลัวน้ำท่วม กลัวขโมย
จ้ะ
กลัวเผาฝุ่นเผาฟาง
ไม่
แถว
ไม่มีปัญหาค่ะ เรื่องพวกนี้ไม่มีปัญหา
พี่ผมถามคำถามอีกอันหนึ่งนะผมถามเล่นๆนะ
จ้ะ
ไม่มีใครเสียชีวิตนะ
ไม่มีจ้ะ
สบายใจได้
จ้ะ
อ่า คือบางคนจะซื้อบ้านมือสองมักจะกลัวไงพี่
อ๋อ
พี่อยู่มาอยู่กันขอโทษนะอยู่ขอขอคำถามนิดเดียวพี่อยู่กันหลายคนใช่ไหมฮะ
ตอนนี้อยู่หลานสอง ลูกสาวสอง ลูกสาวลูกชายสองคน แล้วก็แฟนแล้วก็ฉันหกคนจ้ะ
โอเคสบายใจได้คึกคืน
จ้ะ
ไม่ถ้าไม่ถามเนี่ยคนก็จะกลัวอ๋ออยู่คนเดียวหรือเปล่ามี ใครเสียชีวิตไหมอะไรมันจะไปแนวนั้นไงฮะ
<chuckles> ตอนนี้หลานไปโรงเรียน <chuckles>
อ่าวันนี้วันธรรมดาเรามาถ่ายทำกันวันธรรมดานะครับ
จ้ะ
โหเกือบสุดทีเลยพี่ เกือบสุดละ ที่พี่นี่ค่อนข้างจะ <laughs> ปลูกต้นไม้เต็มเลยเคยนับไหมครับว่าไอ้
ใช่
เนี่ยเนี่ยต้นมะกรูดเนี่ยกี่ต้น
ตอนที่ปลูกไว้มันพันกว่าต้นจ้ะ
พันกว่าต้นนะฮะ
จ้ะ
อ่าตอนนี้ก็ได้จะอยู่มันคงไม่ได้ตายไปเยอะนะพี่เนาะ
ไม่เยอะจ้ะ
พี่อีกอันหนึ่งผมลืมถามพี่ว่าในบ้านพี่อ่ะ ให้อะไรบ้าง นอกจากโครงบ้าน
ก็ ก็ให้ก็เครื่องใช้ไฟฟ้ามันเก่าแล้วค่ะก็เลยว่าไม่ให้อะให้บ้านกับที่ดิน
อ่าให้บ้านกับที่ดินดีกว่า
จ้ะ
นะครับคือเครื่องใช้ขอกลับเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะนะพี่เนาะ
จ้ะมัน ใช่ใช่
อ่าเราขอกลับของเราไปดีกว่า
มันเก่าแล้ว <laughs>
ฮะแล้วพี่จะไปอยู่ที่ไหนกัน
ก็ มีที่อีกที่หนึ่งค่ะจะไปอยู่ที่ซื้อไว้ค่ะ
มีอีกที่หนึ่ง
จ้ะ
ซื้อไว้นานยังพี่
ซื้อไว้ก็ได้ปีกว่าๆเองค่ะ
อ๋อไม่ผมต้องถามอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเอ๊ะ เอ๊ะมีบ้านหลายหลังเอ๊ะมีเงินนี่แล้วจะขายทำไมจะเป็นแนวนั้นอีกอ่ะผมพยายามจะถามให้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 ผู้ที่ซื้อเขาอยากได้จริงๆเนี่ยให้เข้าใจพี่
<laughs> อ่า จ้ะ
ผมขอเบอร์พี่อีกสักรอบนี่ครับระหว่างเดินไป
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งห้าสอง
ครับ
สี่สี่ห้าห้า
อ่าโทรหาได้ตลอดเลยนะพี่นะ
ได้ตลอดเลยจ้ะ
แล้วส่วนใหญ่ที่พี่ไปสี่มุมเมืองนี่ไปทุกวันหรือยังไง
ก็ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไม่ได้ทุกวันค่ะไปเว้นวันค่ะ
ก็ให้โทรนัดพี่ก่อน
จ้ะได้เลย
อ่าไม่ใช่หรอกไม่เดี๋ยวถ้าไม่นัดมาเดี๋ยวไม่เจอกลัวว่ามาแล้วพี่จะไปทำงานที่ไปขายของอ่ะพูดง่าย
จ้ะโทรนัดได้เลย ใช่ค่ะ
อ๋อแถวนี้มีสวนมะม่วงด้วยเหรอพี่
มีจ้ะเนี่ย
มีสวนมะม่วงแล้วข้างหลังเป็นนาใช่ไหมฮะ
สวนมะม่วง ใช่แต่ก่อนก็ทำแห้วเนี่ยทำแห้วเสร็จเขาก็ทำเป็นนากัน
อ่า อ่า แห้วกับนานี่อันไหนทำบ่อยกว่ากัน
ก็พอๆกันละค่ะแห้วเขาก็ทำแบบว่า ปีละหน
ปีละหนใช่ไหมครับ
ถ้านามันก็ได้สามหน
อ่าครับ สุดเขตแล้วพี่
จ้ะ
พี่ให้ผมมารีวิวให้นี่พี่ไม่ดูไม่กลัวโดนหลอกใช่ไหม
<laughs> ไม่กลัวจ้ะ
มั่นใจใช่ไหมครับ
มั่นใจ
ถามก่อนเพราะว่าปกติผมจะรับงานเฉพาะคนที่มั่นใจผม
จ้ะมั่นใจ
อ่าครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ้ยมาแล้วมันจะเป็นมิจฉาชีพปลอมตัวมาหรือเปล่า
จ้ะ
เขตอันนั้นไม่ใช่ของเรานะพี่นะ
นี่ค่ะแค่นี้ค่ะ
มะม่วงนี่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ค่ะ
อ่านี่นี่นี่
แค่ร่องน้ำเนี่ย
อ๋อพี่มีนี่ด้วยผมเคยเห็นเขาเรียกอะไรนะพี่ร่องน้ำเหรอ
จ้ะครูจ้ะ
คูน้ำ
จ้ะ
รอบไหมครับ
ก็เนี่ยแค่สองช่องนู่นก็แค่เสาปูนเขตเราอยู่นู่นแค่นู้น
อ๋อ พี่คะโอนใครออกให้เนี่ย
ก็แล้วแต่จะคุยค่ะ
ให้โทรมาคุยก่อน
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าคนซื้อเขาต่อรองพี่ราคาฉันไม่ต่อไม่ลดเลยนะเอาให้ราคานี้เลย
จ้ะ
แต่ตัดหญ้าฉันหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
แถมฟรีตัดหญ้า
จ้ะ
ได้นะพี่นะ
ได้หมดจ้ะเนี่ยก็นี่แฟนก็จะถางอยู่ทุกวันเลยค่ะเนี่ย
อ่า โอ้พี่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 มาหน้ากล้องนิดนึงฮะ
จะปลูกผัก
ไม่ใช่หรอกพี่ผมกำลังจะให้ดูบ้านพี่
จ้ะ
ไกลมากเลยอะ เนี่ยค่อนข้างจะประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะครับ
<laughs> จ้ะได้
คือถ้าหนึ่งไร่เนี่ย มันสี่สิบเมตรนะพี่นะมันก็จะประมาณสองไร่หนึ่งงานก็ประมาณสักแปดสิบกว่าเมตร
จ้ะ
แต่ของเรามาประมาณสามสิบเมตรไงพี่
จ้ะ
มันก็ตกประมาณร้อย โอ้ร้อยกว่าเยอะอะร้อยกว่าเยอะเลยอะครับ
ร้อยฝ่า
ไปเราเดินกันไปอ๋อเมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นร่องน้ำ
จ้ะมีร่องน้ำ
ครับ แสดงว่ามะกรูดเนี่ยเราตัดใบออกบ่อยๆไปขายเนี่ยมันก็จะแตกใบใหม่
ใช่จ้ะ
แต่ถ้าอันไหนมันขายไม่ได้คือใบที่มันไม่ดีเราก็ตัดทิ้งเพื่อให้มันแตกเหมือนกัน
จ้ะเราก็ต้องแต่งใหม่หมด
อืม สรุปง่ายๆเลยพี่ในสวนของเราทั้งหมดเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเป็นมะกรูดกันหมดเลย
ใช่จ้ะ
อ่า พี่อันนี้หลักเขตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหลักเขตเลยเนี่ย
อ่าดูไม่ยากหรอกครับ
จ้ะ
อ่าแต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ก่อนต่อรองหรือยังไงเนี่ยโทรมาคุยกับพี่สโหน่อ่ะ
จ้ะ
ยังต่อรองได้อีกบ้างนิดๆหน่อยๆ
จ้ะ
แต่อย่าเพิ่งต่อรองให้มาดูก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ขายห้าล้านห้า
จ้ะ จ้ะ
อ่าตอนแรกคุยกับผมก็คือห้าล้านห้าแต่แรกก็แหละแต่พอมาเอ้ยมันจะได้จบเลยนะจะได้ไปไวๆ
<laughs> จ้ะ
จะได้จะได้เดินหน้าต่อได้ อ่ะโอเคพี่เดี๋ยวเราส่งท่านผู้ชมตรงนี้พี่มีอะไรฝากคนซื้อหรือคนที่ชมบ้างไหมพี่
จ้ะ จ้ะ
ว่าอยากจะฝากอะไร
ก็มีนะคะเข้ามาดูก่อนได้นะคะคุยกันก่อนได้ค่ะ
อ่ะฮะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
<laughs> โทรมาคุยได้ซื้อไม่ซื้อต้องมาคุยก่อนแต่อยากให้โทรกลางวันนิดนึงพี่
<laughs> ใช่ค่ะ จ้ะ
บางทีผมเกรงใจผู้ซื้อเออผู้ผู้ขายผู้ขายบางที
จ้ะ
คนซื้ออยู่ต่างประเทศโทรมาตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยบางทีผมก็เห็นใจอ่ะเนาะพี่เนาะเพราะพี่ต้องทำงานออกไปขายของด้วย
จ้ะ จ้ะ ใช่
ก็ขออวยพรให้พี่สโหน่ขายได้ไวๆนะพี่นะมีคนซื้อมาแล้วขายได้สมปรารถนาโดยฉับพลันทันใจของพี่ในราคาที่พี่ต้องการแล้วกันนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่ะโอเควันนี้ผมขอขอบคุณพี่มากครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ